อ้าวสวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ 16 แล้วนะครับ 16 แล้วนะครับ พอดี ไปรับซองปู่ดำมานะครับไปรับซองของปู่ดำมานะครับ ก็เลยเอามาพูดและเอามาแบ่งปันกันกับ FC นะครับ กับซองปู่ดำนะครับ ก่อนที่จะซองปู่ดำเนี่ยใครจำปู่สะอาดได้นะปู่สะอาด2งวดติดเลยนะปู่สะอาด2งวดติด แต่ว่าวันนี้มาดูซองปู่ดำกันนะเมื่อวันที่ 10เมื่อวันที่2นะ แล้วก็ วันนี้วันที่17นะนี่ที่2เดี๋ยวเปิดของวันที่2ให้ดูก่อนจะกันนะครับแม่นะครับ ของแกนะวันนั้นเขียนมาในซอง <laughs> ผ้าป่าเลยนะครับ นี่นะครับซองของ ปู่ดำนะครับซองปู่ดำนะครับซองของปู่ดำนะครับนี่นะครับงวดที่ผ่านมางวดนี้ได้มาแล้วนะครับได้แล้วนะครับแต่ก่อนที่จะนี่ไปดูนะครับตัวเลขของใครบ้างนะครับงวดนี้นะครับที่ แอดเอามาพูดคุยกันนะแอดประวัติเอามาพูดคุยกันนะครับก็อันนี้ ของปู่สะอาดนะ เดี๋ยวค่อยเปิดนะของปู่สะอาดเดี๋ยว มาดู มาทบทวนก่อนนะครับอันนี้เป็นของแอดประวัตินะครับตัวชอบของแอดประวัติเนาะนะครับอยู่ในตัวนี้นะอยู่ในหลักนี้ก็จะมีตัวนี้ตัวนี้ นะครับ40 49นะครับ909อาจจะมาอีกก็ได้นะครับ8 68นะครับนี่อันนี้เป็นชุดชอบของแอดประวัติเนาะนะครับอันนี้ทบทวนพรุ่งนี้นะครับเพราะว่ากลัวไม่มีเวลานะมาพูดคุยไม่มีเวลามาทบทวนนะการบ้านกันนะอันนี้ก็คือมาทบทวนการบ้านกันว่าการบ้านที่แอดประวัติชอบก็คือชุดนี้นะครับชุดนี้นะชุดนี้ของแอดประวัติชอบนะครับ นะครับผลไปของแอดประวัติก็มาดูของเจ้าแม่ผมทองนะครับของเจ้าแม่ผมทองเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูแบบเดินดูกันนะครับกับของเจ้าแม่ผมทองนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นของเจ้าแม่ผมทองนะครับของเจ้าแม่ผมทองทบทวนความจำกันนิดนึงนะครับของเจ้าแม่ผมทองนะครับก็ถือว่า เข้ามา ตั้งแต่วันที่16 มกราหลุดนะครับก็ให้มา91ออก61นะครับแล้วก็มาวันที่16 ธันวาก็ถือว่าตรงๆเนาะตรงๆนะครับตรงๆเลยนะครับแล้วก็2 มกรานี่หลุดนะครับหลุดเนาะนะครับมาดูนับวันที่17นะครับ17 มกรานะครับนี่ของเจ้าแม่ผมทองนะครับใครที่ชื่นชอบก็ลองเอาไปพิจารณาดูกับเจ้าแม่ผมทองเผื่อว่าจะมาเพราะว่า เข้างวดหลุดงวดเนาะนะครับแล้วก็มาดูนะมาดูกันต่อเนาะมาดูกันต่อของปู่สะอาดแน่ปู่สะอาดนี่ก็ถือว่านะปู่สะอาดนี่ก็ถือว่าตั้งแต่ นี่นะครับนี่แน่นะครับการบ้านวันนี้นะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับมาแบบนี้นะครับมาแบบนี้ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมาดูนะครับวันที่2 มกราที่ผ่านมานะครับก็ ให้มาแบบนี้นะครับนี่ก็มาแบบนี้นะครับ แล้วมาดูนะมาดูนะ วันที่17นี่วันที่17นะ ใครชื่นชอบของปู่สะอาดเอาไปพิจารณากันดูก่อนนะแปะไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะมี ผลประกาศออกมาเป็นยังไงใครจะสอบผ่านหรือสอบไม่ผ่านนะอันนี้ของปู่สะอาดนะ พอปู่สะอาดจบไปแล้วนะครับของคุณยายนะของคุณยายเดี๋ยวมาเราดูเพราะคุณยายมายังไม่ได้ส่ง ข้อสอบมายังไม่ได้ส่งข้อสอบมานะ ยังไม่ได้ส่งข้อสอบมาเดี๋ยวมาดู ของ ซองของปู่สะอาดไอ้ปู่ดำนะซองปู่ดำ ซองปู่ดำผมแกะแล้วนะครับซองปู่ดำนะครับวันที่17 17 มกราซองปู่ดำนะซองปู่ดำนะครับมาแล้วนะครับมาดูกันมาแกะดูกันเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนหนึ่งท่านที่ นะแอดประวัติก็ติดตามมาพอสมควรแล้วก็เอามาแบ่งปันกัน นี่ตัวเลขนะ 92นะครับตัวเลข92เนาะนะครับแล้วก็62นะครับ62แล้วก็93นะครับ93แล้วก็35นะครับ ในหมุดตัวเนี้ย มีใครชอบตัวไหนนะครับของ ปูดำนะของปูดำเนาะปูดำให้มาแบบนี้นะครับ วันที่17 มกรานะวันที่17 มกรานี่ปูดำ วันที่17 มกราของปูดำนะครับ17 มกราของปูดำนะครับแบบนี้นะครับท่านให้มาแบบนี้เนาะนะครับใครจะชอบหรือไม่ชอบก็เอาไปพิจารณากันดูเนาะนะครับอันนี้วันที่17 มกรานะครับ ถือว่าเมื่อวันที่2 มกราเนี่ยนะครับเมื่อวันที่2 มกราเนี่ยนะ ถือว่า จะนะเข้าแบบสวยงามนะสวยงามอยู่นะครับอันนี้เมื่อวันที่2 มกรานะครับนะครับก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับถึงด้าน แนวทางของแต่ละคนของแต่ละอาจารย์นะของแต่ละคนของแต่ละอาจารย์เนาะนะครับอันนี้ก็จะ พอดี เอาซองของปู่ดำนะปู่ดำมาพูดคุยนะครับปู่ดำมาพูดคุยจะหลงปู่ดำกับ <laughs> ปู่สะอาดอยู่สองท่านนะตอนนี้นะครับก็อันนั้นก็ปู่สะอาดนะอันนี้ก็ปู่ดำนะซองก็คือซองปู่ดำแต่ว่าถ้าต่องวดเลยก็จะเป็นปู่สะอาดเพราะปู่สะอาดเพราะว่าเวลา ออกปุ๊บท่านก็จะส่งมาเลยคำนวณส่งมาให้แต่ว่าแอดก็บางทีก็2วัน3วันค่อยเอามาลงให้เผื่อว่า FC จะเบื่อนะเพราะว่าแต่ว่าปกติก็จะมาแบบนี้ต่องวดเนาะนะครับอันนี้ของปู่ดำนะปู่ดำเนาะตามนี้นะครับใครที่ชื่นชอบปู่ดำก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับแล้วก็อย่าลืมนะของแอดประวัติเนาะนะนี่นะครับก็ลองเอาไปดูพิจารณากันดูเนาะถือว่า งวดนี้เป็นงวดที่4จะเข้าหรือไม่เข้านะก็มาพิจารณากันอีกทีหนึ่งเพราะว่า มันไม่เคยเข้า ถึง5งวดหรอกเพราะว่าผมสังเกตดูก็มีสูงสุด4งวดงวดนี้ก็งวดที่4ก็อาจจะเข้าอีกรอบหนึ่งก็ได้หรืออาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับแต่ว่า เหมือนที่ผมพูดอ่ะมันเคยพลาดมามันเคยพลาดมา2งวดผมก็บอกว่าเอ๊ะสูงสุด2งวดแต่มันมีไอ้งวดที่ก่อนที่จะเข้าติดกัน3งวดเนี่ยก็คือนั่นแหละก็พลาดมา3งวดเหมือนกันแล้วพอเนี้ยเข้ามา3งวดติดนะ3งวดติดพลาดมา3งวดก็เข้ามา3งวดติดงวดนี้เป็นงวดที่4นะอาจจะมาเป็นงวดที่4ก็ได้นะลองเอามาพิจารณากันดูเนาะนะครับความมั่นใจหรือไม่มั่นใจก็อยู่ที่ ท่าน พิจารณานะครับแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะมา27 28 40นะ ที่ผมขีดไว้อะ49 <laughs> อันนี้ส่วนตัวแอดชอบแล้วก็แม่ของแม่ผมทองอ่ะแอดก็ชอบอยู่แล้ว27 24 71 7 41นะของแม่ผมทองเนาะนะครับก็หลายคนอ่ะมันไม่ได้มีเจาะจงที่จะเป็นตัวเดียวหรอกถ้าว่าคนที่จะเจาะจงตัวเดียวชอบ ก็มีหลายคนนะบางคนคนที่ไม่ได้ชื่นชอบถึงด้านพวกนี้เลยนะครับแต่อาจจะเป็นคนที่ฝันได้เลขอาจจะมีอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะ เน้นไปที่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าอย่างบางคนที่คนที่ชื่นชอบเหมือน ตลอดนะทุกงวดนะ <laughs> คือจัดทุกงวดเงี้ยนะจัดทุกงวดก็จะมีหลากหลายตัวหลากหลาย ตัวเลือกนะหลากหลายตัวเลือกที่ท่านอาจจะ อาจารย์คนนี้ดีอาจารย์คนนี้น่าสนใจอาจารย์คนนี้ให้มาอาจจะติดตามแต่ละอาจารย์นะครับก็พยายามจดไว้เป็นแนวทางไว้เพราะว่าบางที แนวทางของแต่ละอาจารย์ผมก็คิดว่า เป็นแนวทางที่น่าสนใจและก็น่าติดตามนะครับหลายๆคนนะอาจจะติดตามอาจารย์คนนี้คนนี้คนนี้นะครับผมก็อย่างร่างทรงต่างๆผมก็จะไปตามร่างทรงต่างๆเหมือน คุณแม่ ศรีนวลป่ะคุณแม่หอมหวน หอมหวนเนาะคุณแม่หอมหวนนะครับที่ได้200ใบนะที่ได้200ใบและแกก็ติ่งมากับเลข บอกว่าแกจับแกให้ คุณพ่อ อะไรนะที่ร้องเพลงอ่ะ สาธิตคุณอาจารย์สาธิต บ่อทองเนาะทองจันทร์เนาะ <laughs> จำไม่ได้สาธิตที่ร้องเพลงกุหลาบแดงอ่ะกุหลาบแดงวันว่าละ นะให้คุณพ่อจับ นะคุณพ่อก็จับได้7 2 5นะ725นะ725ที่ท่านได้จับได้แล้วก็ คุณแม่ที่ได้ถูกไป200ใบนะท่านก็จับได้72อันนับ72ตัวนะ72ตัวผมว่าเด่นน่าจะเป็น72แล้วก็ก่อนที่แกจะไปแกบอกว่าอย่าลืมเลขปู่ฝากเลขปู่ไปด้วยนะฝากเลขปู่ไปด้วยก็คือแกฝากมาเป็น79นะอย่าลืมเนาะนะครับก็ท่านบอกมาอย่างนั้นนะครับผมก็เอามาบอกมาเอามาแบ่งปัน FC เผื่อว่า FC จะชื่นชอบเนาะเพราะว่าแกบอกว่า79นะครับอย่าลืม79นะอย่างนั้นนะครับนะครับเผื่อว่าเพราะว่าเขาบอกว่าแกนะ แบ่งปัน ตัว แบ่งปันโชคลาภอ่ะได้มาหลายคนแล้วก็ FC ของท่านแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็ติดตามท่านมาหลายคนแล้วก็ได้โชคได้ลาภท่านก็ปลดหนี้ปลดสินมีนั่นมีนี่ก็ทางด้านตัวเลขนี่แหละวันนี้ผมก็เลยไปเมื่อวันที่ผมไปศาลแม่ฮันนี่แล้วก็ไปเจอท่านแล้วก็ได้พูดคุยแต่ไม่ได้พูดคุยหรอกครับก็ไปถ่ายแล้วก็ ไป ถ่ายทอดถึงว่าท่านได้จับแล้วจะได้เลขอะไรมาแบ่งปันกันนะก็ได้ตามนั้นเนาะนะครับได้ตามนั้นลองเอาไปพิจารณากันดูกับแม่ จำชื่อท่านไม่ได้ <laughs> บางทีก็นึกได้บางทีก็นึกได้สมองแอดเนี่ยรู้สึกว่าเบลอแล้วต้องไปหาอะไรมากินบำรุงสมองนะแต่ไม่รู้ช่วงนี้ไม่มีอะไรจะบำรุงละนะครับก็อยู่แบบอดๆอยากๆข้าวยังไม่ได้กิน ไปเก็บปีกล้วยมาว่าจะทำกับข้าวก็ยังไม่ได้ทำนะเพราะว่า ทำเยอะนะก็ไปลงนาบางทีก็ไปลงนาเพิ่งจะ ซื้อปุ๋ยมาหว่านโอ้งานเยอะมากนะ <laughs> ช่วงนี้นะครับช่วงนี้งานเยอะอยู่นะครับก็ตามนี้แล้วกันนะใครชื่นชอบก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับขอบคุณในการกดติดตามขอบคุณในการกด Subscribe ขอบคุณในการเข้ามาให้กำลังใจนะครับไม่มีท่านผมก็ไม่รู้จะทำคลิปให้ใครนะครับรับชมแต่ว่าถึงด้านตัวเลขผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ก็ว่าอยากจะไปขอแม่ แม่ชบาแก้วดูเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ขอแม่ชบาแก้วมานานแล้วนะครับ ว่าจะลองไปขอแม่ชบาแก้วดูว่า เผื่อ จะมีโชคลาภกับแม่ชบาแก้วเหมือนกันเผื่อท่านจะให้เนาะนะครับ ก็ลองเดี๋ยวจะมาติดตาม ว่าแอดไปขอเลขกับแม่ชบาแก้วจะได้ตัวไหนกันดีกว่าเนาะนะครับอ่ะนะครับ ก็แค่นี้ละกันขอบคุณทุกคน ขอบคุณในการกดติดตาม ขอบคุณในการกด Subscribe ขอบคุณในการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดประวัติขอบคุณมากๆนะครับ